ເບິ່ງເນາະ ອັນໃດເປັນຕາແຊບກໍຈະຊື້ໄປກິນບອນໂອດນະ
มีปิ้งบอน
ມີຫຼາຍ ໆສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໆທຸກໆທ່ານທຸກຄົນ ກ່ອນອື່ນກໍຕ້ອງຂໍຂອบໃຈທຸກໆທ່ານທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມແລະຕິດຕາມ Pailinsai ມາຕະຫຼອດ ຊຶ່ງຕອນນີ້ Pailinsai ກໍຢູ່ທີ່ເມືອງສົບເບົາແຂວງຫົວພັນເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າຂີ່ລົດອອກຈາກເມືອງວຽງໄຊມາເນາະ ກໍໃຊ້ເວລາຢູ່ປະມານ60 กิโลเนาะ ระยะทางอยู่ประมาณนั้น ซึ่งว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดเนาะ ตลาดเช้าอยู่ที่เมืองสบเบาเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านทุกคนเนาะมาย่างเลาะนะชมตลาดโดยตลาดแห่งนี้เนาะว่าเพิ่นจะมีอาหารการกินนะมาขายอยู่ที่ตลาดนี้แบบใดแด่เนาะ อาหารเมืองสบเบา
หาเมืองกระเป๋าเป็นนั่นนี่หรอก
นะ <laughs> โดยหนาวเนาะช่วงนี้เนาะ
เออนะ
นี่เนาะมันจะมีอาหารนะหลากหลายเนาะ แล้วก็จะมีซีนแดนะ มีซีนแห้ง
แล้วมาความซะป่ะ
นะจะมีซานะนี่
ตามูสาม
มีซาหมูมีหยังหลายๆอย่างนะ
สิ้นหมูสิ้นไก่
เดี๋ยวจะพาเลาะเบิ่งเนาะ อันใดเป็นตาแซ่บก็จะซื้อไปกิน
มีซุปผักซุปนอมีเขียดพร้อม
นะ จะมีหลายๆอย่างเนาะมี
ซุป
ซา มี
หางควายขัวหมูลาบหมูสามหมู
สิ้นแหง
นี่เนาะ
ผักซุปผัก
อันนี้เป็นหยังซุปหยังนี่
อันนี้ ซุปหางควาย
โอ้ ซุปหางควายบ่ โอ้
มา
นี่เนาะซุปหางควายนะ
สู้แล้วนะสู้
อันหนึงเท่าไหร่
อันนี้10,000
อันหนึง10,000เนาะ
มา
นี่เนาะจะเป็นซุป
แล้วลูกเราไปให้ตกสว่ะ
หางควายเนาะ แซ่บๆเลยนี่เนาะ
ความสว่ะ
เป็นยาว
เนาะ เดี๋ยวจะเอาอันหนึงเนาะไปกินข้าวเช้านี่นะ
อาบอกอาจารย์นึงเนาะ
เอาจานหนึ่งจะเอานะ จานหนึ่ง10,000นะ แล้วก็จะมีซุปเนาะซุปผักนี่เนาะ
มี นอซุปผัก
ซุปผักซุปหน่อแซ่บๆเลย
ยงไปยงมาเนี่ย
เอาสามหมูเหรอเดี๋ยวบ่
เนาะ
น้องพายอยู่เดี๋ยวบ่
เดี๋ยวจะพาเลาะเบิ่งเนาะ มีหลายๆอาหารกันกินอยู่นี่ อันนี้มันยังนี่
ข้าวหลามหมูบ่
นั่น อันคะแนนปลา
คะแนนป่าบ่ โอ
ปลาน้ำหวย้ปลาน้อย
ป่ายังป่าน้อยบ่
นั่นแหละ ก็แรง
นี่เนาะ จะเป็นคะน้าป่าน้อยเนาะ คือสิแซ่บ
เอาบ่
คะน้าหนึ่งเขาได้
10,000
10,000 โอเค เอาอันหนึ่ง
ไปเอาไปเอาไปนั่นตัว
นะ
หมกไก่บ่
ไก่เนาะ เดี๋ยวรอกันนะ <laughs> อะไรให้เนาะ อันนี้เนาะจะเป็นคะน้าป่านะ คะน้าป่า จะมีหลากหลายเนาะอาหารเนาะ อยู่ทางภาคเหนือเพิ่นจะนิยมกันแบบเพิ่นจะเป็นเอกลักษณ์เนาะ เพิ่นจะแพ็คนะใส่จานแล้วก็ขายนะ อยู่นั้นนั่นก็จะมีอาหารการกินเนาะ อยู่บนจุดนี้เพิ่นขายอย่างนี้ก็จะมีพืชผักเนาะ จะมีมากมายหลายๆอย่างนะ เดี๋ยวจะพาย่างเลาะชมเบิ่ง เห็นแล้วมันก็จะมีค่ายนะจะเป็นเครื่องปรุงเครื่องนั่นก็มี จากนั้นก็จะมีผักนี่นะ จะมีผักสดนะอยู่ตลาดนะสบายดี
ผักใส่เบอร์
เลยเลาะเบิ่งกันได้นะนี่น่าจะเป็นค่ายผักนะ มีหลายๆอย่างอ๋อนี่มันหมากอย่างน้อเนี่ยมันยาว
ต้น
หมากอย่างมักโตนบ่ป้าว่าหยาวเนี่ยนี่เนาะมักโตนเนาะมันยาวเนาะโอ้
ต้น
มักโตนเนาะนี่นะแบบยาวๆเนาะแบบสั้นก็มีแล้วอันนี้จะเป็นผักนะผักสดๆเลยเช้านี่ถึงว่าอยู่นี้มันจะมีค่ายป่านะ
เอาเงินมาเศร้าจ้าเอา2 ก็ 10ใบ
นี่เนาะจะเป็นป่าในนะป่าในมีซีนหมูยัง
กินหมู
นะมันก็จะค่ายเป็นอาหารการกินนะอยู่นี่หลายๆอย่างนะ
แยงไม่ไปละแยงแม่แยง
นี่นะอันนี้มันก็จะค่ายมันเป็นขนาบเนาะเนี่ย
นับบนโอ๊ต
ขนาบอย่างเนี่ย
บนโอ๊ต
โอ้บอนขนาบบอนโอ๊ตนะมีหลายๆอย่างอันนี้ปิ้งบอนเนาะนี่นะ
นี่ปิ้งบอน ต้มโนขม
ปิ้งบอนแซ่บๆเลยอันนี้จะเป็นนอกคมเนาะนี่ง่ายๆเลยนี่เนาะ
ปิ้งมะเขือ
ปิ้งมาเผ็ดนี่นะกับนอกคมนี่แซ่บเลยนอกคมค่ายยังได้
ขายเลยไม่เท่า
สามดวง10,000
ฮะ
สามดวง10,000
สามดวง10,000นะสามดวง10,000เอา10,000นะนี่เนาะจะเป็นนอเนาะซิมนออยู่ที่เมืองโซบาวเนาะนอคมเนาะแต่อาจจะบ่คมมาได้เบิ่ง
อืม
ก็จะมีแก้วให้พร้อมโอเค
ใหญ่
ได้
เห็นแต่คอนขึ้นมันมาเป็นอะไรบอก ปะอุ้ยเอ็นเลย
ก็จะมีหลายๆอย่างอันนี้ก็เป็นซุปผักเนาะแซ่บๆเลยนะเนี่ยอาหารการกินเนาะหลายเลย
ซุปผัก อันหนึ่ง 3,000 สองอัน
จะมีจืดนะเนี่ย จืดกล้วยนะ
กินกล้วย
จุ่
หัวจิ้มมันดัง
มแป้งนะนี่นะอันนี้จะเป็นแถวยานนองเลย ນີ້ເນາະ ໂອ້ ອັນນີ້ກໍມີປາ ອັນນີ້ເປັນຫອຍເນາະ ຫອຍແລ້ວກໍຈະມີແມງນະ ຢູ່ແມ່ນ້ຳນະ ເພິ່ນໄປຊ້ອນແລ້ວວ່າໄປງົມເອົາ ກໍຈະເປັນໜໍ່ນີ້ ໜໍ່ບາງໃຫຍ່ນີ້ເນາະ ຊື້ໄປເມື່ອກີ້ເນາະ ຈະເປັນໜໍ່ຂົມນະ ຢູ່ຕະຫຼາດຢູ່ທາງເໜືອນີ້ໜໍ່ເນາະ ຍາມນີ້
แต่ว่าบ่ขมยังบ่ค่อยขม
ໂດຍ
ว่าซื้อมัน
<laughs> ໜໍ່ບາງ ໃຫຍ່ເນາະ ບາງຫຼາຍເນາະ ໜໍ່ຂົມແຕ່ວ່າບໍ່ຍັງບໍ່ຂົມເນາະໃນຊ່ວງນີ້ ໂອ້ ຫຼາຍໆເລີຍນະ
เอาไป
ຫຼາຍ
อีผู้เขาทำมัน
ກໍຈະມີຜັກ ຜັກນີ້ເພິ່ນກໍຈະປູກຢູ່ສວນຢູ່ແຄມແມ່ນ້ຳເນາະ ສ່ວນຫຼາຍນີ້ນະ ກໍຈະມີໜໍ່ເນາະ ໜໍ່ນີ້ຫຼາຍເນາະ
ມາຕະຫຼອດຄ່ະ
ນະກໍຈະເປັນຕະຫຼາດນະ ໃນຈຸດນີ້ຕະຫຼາດເປັນຂາຍອາຫານການກິນນະ ແຕ່ວ່າຈະມີເພິ່ນຂາຍເຄື່ອງເນາະ ຢູ່ຕິດໆກັນນີ້ນະ ຢູ່ແຖວນີ້ຈະເປັນຂາຍເສື້ອຜ້າແລະຂາຍເຄື່ອງນະ ດຽວຈະພາໄປຍ່າງຊົມຈຸດໃຈກາງເມືອງນະ ວ່າຈະເປັນລັກສະນະແບບໃດນະ ນີ້ນະກໍຈະປະມານນີ້ເນາະ ຕະຫຼາດນີ້ນະ ຖ້າຍ່າງມັນກໍຈະອ້ອມໄປເບື້ອງທາງລ່າງນະ ມັນກໍຈະຂາຍມີເຄື່ອງໃຊ້ເຮືອນຄົວເນາະ ເປັນເສື້ອຜ້າຢູ່ນີ້ ທາງໜ້ານັ້ນກໍຈະເປັນຮ້ານໂທລະສັບເນາະ ຢູ່ຫຼາຍໆເມືອງເນາະ ກໍຈະມີຮ້ານໂທລະສັບເນາະ ຫຼາກຫຼາຍເລີຍນະ ມັນກໍຈະໄປຕັ້ງຢູ່ແຕ່ລະເມືອງແຕ່ລະເມືອງເນາະ ถัดจากเมืองสบเบาไปนะก็จะเป็นเมืองเสียงค้อนะซึ่งว่าจากเมืองเสียงค้อไปก็จะเป็นเมืองแอดนะซึ่งว่าเส้นทางตัวนี้ไปนะจะเมืองแอดท่านจะเป็นเมืองที่อยู่สุดท้ายหมู่นะหลังจากที่ว่าพาเที่ยวชมอยู่ที่เมืองสบเบาก็จะพาทุกท่านทุกคนไปที่เมืองเสียงค้อต่อนะซึ่งว่าอยู่นี้นะเข้าไปนี่จะเป็นโรงหม้อสุมชนนะประจำเมืองนะจะอยู่นี่นะ นะซึ่งว่าเส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ว่าขึ้นมาทางย่านเทิงนี่นะซึ่งว่าอยู่ที่เมืองนี้จะมีประมาณ2เส้นทางนะตัดผ่านในจุดใจกลางตัวเมือง สบายดี
สบายดี
ถ้านะผู้สาวเมืองสบเบานะสาวน้อยเฮ็ดหยังเนาะอยู่นี่เฮ็ดหยังกินข้าวอ่ะข้าวเช้าอ่ะ
เลย
โอ้หนาวบ่หนาวเนาะ
หนาว
โอ้บ่ได้เข้าโรงเรียนวะ
เขา
เข้าอ่ะพากันเรียนอยู่มอได้ละ
มสี่
ม .4 แล้วนะโอ้เพิ่นเปิดดนแล้วบ่หลังจากที่ว่าปิดมา
โดน
ດົນແລ້ວຮອດເດືອນແລ້ວບໍ່
ยังก็3 อาทิตย์
3 อาทิตย์บ่โอ้3 อาทิตย์นะอันนี้เนาะน้องน้องน้องนักเรียนเนาะเพิ่นมานั่งกินข้าวอยู่นี่นะเพิ่นก็เริ่มเปิดโรงเรียนเนาะหลายๆเมืองหลายๆบอนเนาะหลังจากที่ว่าปิดไปดนซึ่งว่าเมืองซบเบานี่ก็จะเป็นเมืองที่ว่าตั้งอยู่เลียบแคมแม่น้ำมาสะพอสถานที่ท่องเที่ยวเนาะก็จะมีวัดเก่าบ่แน่ใจว่าห่างจากตัวเมืองนี่ไปไกลส่ำใดเนาะนอกจากนั้นก็ยังมีน้ำตกตาดเขตภูสูงออกไปประมาณ28กิโลก็เบิ่งตัวจริงเนาะว่าจะพาไปไสแน่ซึ่งว่าอยู่เทศบาลเมืองเพิ่นก็จะปูทางยางก็จะเป็นใจกลางเมืองที่ว่าบ่ใหญ่ ນອກຈາກທີ່ວ່າພາຍ່າງເນາະ ຍ່າງໄປເລາະຊົມຕະຫຼາດ ແລ້ວກໍຍ່າງຂຶ້ນໄປເສັ້ນທາງເສັ້ນເທິງເນາະ ຜ່ານຈຸດໃຈກາງເມືອງ ແລ້ວກໍຍ່າງລົງມາເນາະ ແຖວຍ່ານນີ້ນະ ກໍຈະມາອອກຢູ່ທີ່ເສັ້ນທາງນະ ເສັ້ນທາງທີ່ວ່າຜ່ານໄປທີ່ເມືອງຊຽງຄໍ້ ເມືອງແອດນະ ຕົວນີ້ເນາະ ຖ້າຫາກເຮົາລ້ຽວຂວາໄປນະ ກໍຈະໄປທີ່ຊຳເໜືອ ໄປທີ່ເມືອງວຽງໄຊນະ ແຕ່ຖ້າລ້ຽວຊ້າຍໄປແລ້ວກໍຈະໄປທີ່ເມືອງຊຽງຄໍ້ ແລ້ວເມືອງນະ ໄປທີ່ເມືອງແອດນະ ຊຶ່ງວ່າຢູ່ນີ້ຈະເປັນເຮືອນວັດທະນະທຳບ້ານສົບເບົາເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ເປີດເນາະ ຢູ່ນີ້ນະ ຊຶ່ງວ່າຢູ່ນີ້ຈະມີເຮືອນີ້ເນາະ ເຮືອຢູ່ນີ້ ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າເພິ່ນມີເຮືອຊ່ວງເຮືອບໍ່ເນາະ ແຕ່ລະປີນີ້ເນາະ ໜ້າຈະມີເນາະ ເພາະວ່າມີຢູ່ຫຼາຍໆເມືອງມັນກໍຈະມີ ການຊ່ວງເຮືອນະ ຊຶ່ງວ່າຢູ່ນີ້ເນາະ ຕໍ່ໜ້ານີ້ເນາະ ກໍຈະເປັນແມ່ນ້ຳມ່ານະ ທີ່ວ່າໄຫຼຜ່ານເມືອງສົບເບົານີ້ หลังจากที่ว่าพาย่างเลาะชมภายในจุดใจกลางตัวเมืองเมืองສົບເບົາเนาะเฮาขี่รถออกมานอกๆนิดนึงเนาะประมาณ3กิโลเนาะซึ่งว่าอยู่แถวบริเวณนี้เนาะจะเป็นทุ่งนาเนี่ยทุ่งนางามๆเลยจะมีทางนะทางตัดเส้นทางตัดมานี่ถือว่างดงามเลยแล้วก็จะมีภูผาป่าไม้เนาะอ้อมรอบอยู่เทศบาลเมืองนะซึ่งว่าจุดชมวิวนี้เนาะจะอยู่แถวๆบ้านเมืองห่มจะขี่รถออกจากตัวเมืองมาก็บ่ได้ไกลเนาะประมาณ3กิโลเนาะจะมีทางแดงเนาะขึ้นมาน้อยหนึ่งแล้วก็เราจะสามารถมาชมวิวทิวทัศน์ธรรมชาติอยู่นี้นะงดงามเลยเนาะจะมีทุ่งนานะพ่อแม่ประชาชนนี่เนาะจะอยู่เลียบแคมทางสองฝั่งเลยนะถ้าหากเป็นช่วงระยะที่เพิ่นเฮ็ดนาเนาะจะงามเลยเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นก็เฮ็ดนาแซงบางบอนนาแซงบางบอนแต่ว่าสังเกตเบิ่งก็เพิ่นก็เฮ็ดไร่อยู่เนาะเฮ็ดไร่เพิ่นกำลังปลูกข้าวนาแซงก็ยังบ่ทันใหญ่ปานใดเทื่อนะก็โอเคนะก็Pailinsaiก็จะขอลาคลิปนี้ไว้เพียงแต่เท่านี้เนาะแล้วเจอกันคลิปต่อไปสบายดี.